สวัสดี วันนี้หลายคนคงเคยไปงานศพกัน แล้วก็จะเห็นตาลปัตรที่พระสวด มีคำว่าไปไม่กลับ หลับไม่ตื่น ฟื้นไม่มี หนีไม่พ้น หลายคนก็คิดว่าคำว่าไปไม่กลับก็คือตาย หลับไม่ตื่นก็เท่ากับตาย ฟื้นไม่มีก็เท่ากับตาย หนีไม่พ้น ก็เท่ากับตายใช่ไหมอ่ะ แต่พระท่านแสดงธรรมว่า เราทั้งหลายเข้าใจความหมายผิดหมดเลย เราควรจะทำความเข้าใจเสียใหม่ให้ถูกต้อง จะได้ไปสอนลูกสอนหลานให้เข้าใจ คำว่าไปไม่กลับหมายถึงกาลเวลาที่หมุนผ่านไปไม่มีวันหวนกลับ อดีตล่วงไปแล้วเหลือแต่ปัจจุบัน ควรใช้เวลาสร้างแต่ความดีให้คุ้มค่า หลับไม่ตื่นก็หมายถึงคนที่ยังหลงอยู่กับโมหะ หลงในกิเลสสร้างแต่บาปกรรม ไม่ยอมทำความดี เหมือนคนที่หลับไหล ไม่ยอมตื่นรับรู้ความเป็นจริง ฟื้นไม่มี หมายถึงสังขารของเราที่ร่วงโรย ไปโดยในแต่ละวันไม่สามารถย้อนคืนความหนุ่มสาวกลับมาได้ หนีไม่พ้น หมายถึงกรรมที่เราสร้างไว้ในแต่ละวัน ไม่มีวันที่เราจะหนีกรรมนั้นไปพ้น สรุปว่า ท่านบอกให้เราว่า ไม่ประมาทในกาลเวลา ไม่ประมาทในกิเลส ไม่ประมาทในสังขารที่ล่วงไป ไม่ประมาทในการสร้างบุญกุศล และขอให้ทุกคนอย่าลืมทำความดีในทุกๆวันนะ